สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังนะครับ เราจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกันนะครับ ว่าเวทเทรนนิ่งกับคาร์ดิโอเนี่ยแบบไหนเผาผลาญไขมันได้ดีกว่ากันครับ เคยมีคนถามไหมครับว่าทำไมวิ่งทุกวันแล้วยังไม่ผอม หรือทำไมเพื่อนเล่นเวทแล้วหุ่นดีขึ้น วันนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันแบบละเอียดเลยครับ อิงข้อมูลงานวิจัยจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปฟังกันเลย ก่อนที่เราจะดูว่าแบบไหนดีกว่า เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนะครับ การเผาผลาญไขมันหรือ fat burning มันเกิดขึ้นได้สองแบบนะครับ หนึ่ง ตอนออกกำลัง ร่างกายใช้พลังงานจากไขมันโดยตรงครับ สอง หลังออกกำลัง ร่างกายเผาผลาญเพิ่มขึ้นแม้หยุดออกกำลังแล้วครับ แล้วเวทเทรนนิ่งหรือ resistance training คือการออกกำลังกายที่ใช้แรงต้านเพื่อสร้างกล้ามเนื้อครับ เช่น ยกดัมเบล สควอต เดดลิฟต์ คาร์ดิโอหรือ cardiovascular คือการออกกำลังกายที่เน้นระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น วิ่ง ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำครับ เอาละครับ เรามาดูข้อมูลจริงกันครับ จากงานวิจัยนะครับ พบว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่าเวทเทรนนิ่งในระหว่างที่ออกกำลังครับ เหตุผลที่คาร์ดิโอเผาผลาญได้มากกว่านะครับ หนึ่ง ความต่อเนื่อง คาร์ดิโอเป็นการเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่อง หัวใจเต้นเร็วตลอด ร่างกายต้องใช้พลังงานแบบไม่หยุดครับ สอง เผาผลาญไขมันโดยตรง เมื่อเราออกกำลังแบบคาร์ดิโออย่างต่อเนื่อง ร่างกายก็จะใช้ไขมันเป็นเชื้อเพลิงหลักครับ โดยเฉพาะเมื่อเราออกกำลังในระดับปานกลางครับ ตัวอย่างการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ ในเวลา สามสิบ นาที วิ่งเบาๆ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แคลอรี่ ปั่นจักรยาน สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ แคลอรี่ เวทเทรนนิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย แคลอรี่ แต่ตัวเลขนี้นะครับ เป็นค่าประมาณ ซึ่งแตกต่างกันไปตามความหนัก และรูปแบบการออกกำลังกายของแต่ละคนนะครับ นี่คือจุดที่เวทเทรนนิ่งเริ่มแซงหน้าครับ เรียกว่า อี พี โอ ซี หรือ Excess Post Exercise Oxygen Consumption ครับ อี พี โอ ซี คืออะไร อี พี โอ ซี หรือ Afterburn Effect คือการเพิ่มขึ้นของการใช้ออกซิเจน และแคลอรี่ หลังจากที่เราหยุดออกกำลังกายแล้ว ร่างกายยังคงเผาผลาญไขมันต่อไปอีกหลายชั่วโมงครับ เหตุผลที่เวทเทรนนิ่งทำให้เกิด อี พี โอ ซี มากกว่านะครับ หนึ่ง กล้ามเนื้อต้องซ่อมแซม การยกน้ำหนักทำให้เกิด อี พี โอ ซี ระดับสูงกว่าคาร์ดิโอ เพราะทำให้กล้ามเนื้อแตกสลายมากกว่า ร่างกายต้องใช้พลังงานซ่อมแซมกล้ามเนื้อ สอง สร้างกล้ามเนื้อใหม่ การสร้างกล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัม ต้องใช้พลังงานมหาศาล และกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นจะเผาผลาญไขมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ งานวิจัยพบว่า อี พี โอ ซี หลังเวทเทรนนิ่งหนักมักจะอยู่ในระดับสูงและนานกว่าหลังการทำคาร์ดิโอแบบปกติครับ เผาผลาญหลังออกกำลังกายนะครับ เวทเทรนนิ่งหนักเท่ากับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แคลอรี่เพิ่ม อยู่ในช่วง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คาร์ดิโอปกติเท่ากับ ยี่สิบถึงสามสิบ แคลอรี่เพิ่ม อยู่ในช่วง สองถึงสี่ ชั่วโมงครับ นอกจาก อี พี โอ ซี แล้วนะครับ ยังมีข้อดีระยะยาวที่ต่างกันครับ เวทเทรนนิ่งนะครับ หนึ่ง เวทเทรนนิ่งเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและลดมวลไขมัน แม้น้ำหนักจะไม่เปลี่ยน แต่รูปร่างจะดูแตกต่างครับ สอง เมแทบอลิซึมเพิ่มขึ้นถาวร กล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัม เผาผลาญพลังงานได้มากกว่าไขมันหลายเท่าตัวต่อวัน แม้เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ซึ่งจะช่วยให้เมแทบอลิซึมของเราสูงขึ้นถาวร หรือกล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัม เผาผลาญประมาณ สิบสองถึงสิบห้า แคลอรี่ต่อวัน แม้ไม่ทำอะไรครับ ซึ่งฟังดูไม่เยอะ แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ และกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น มันจะช่วยเพิ่มเมแทบอลิซึมพื้นฐานของเราได้จริงครับ ส่วนคาร์ดิโอนะครับ หนึ่ง เผาผลาญดีระหว่างออกกำลัง สอง สุขภาพหัวใจดีขึ้น สาม ความอดทนเพิ่มขึ้น งานวิจัยนะครับ พบว่าการรวมทั้งเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอลดเปอร์เซ็นต์ไขมันได้มากกว่าการทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งครับ จากที่เล่ามานะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับ หากคุณต้องการเผาผลาญไขมันแบบเร่งด่วนนะครับ คาร์ดิโอนี่ชนะครับ เพราะมันเผาผลาญมากในตอนออกกำลัง เห็นผลเร็วในระยะสั้นครับ แต่ถ้าคุณอยากเผาผลาญไขมันแบบยั่งยืนนะครับ เวทเทรนนิ่งชนะครับ เพราะว่ามี อี พี โอ ซี นานกว่าครับ เพิ่มกล้ามเนื้อเท่ากับเมแทบอลิซึมสูงขึ้นถาวรครับ แล้วหุ่นดีขึ้นแบบชัดเจนครับ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกหรือเวทเทรนนิ่ง หากคุณใช้พลังงานในปริมาณที่เท่ากัน ผลลัพธ์ในการลดไขมันโดยรวมก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบร่างกายในระยะยาว ซึ่งเวทเทรนนิ่งจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อและเมแทบอลิซึมได้ดีกว่าในระยะยาวครับ สรุปนะครับ ทั้งสองแบบเนี่ยดีทั้งคู่ แต่เวทเทรนนิ่งให้ประโยชน์ระยะยาวมากกว่าครับ หากคุณจะทำทั้งคู่ในวันเดียวนะครับ ควรทำเวทเทรนนิ่งก่อน เพราะการทำคาร์ดิโอก่อนจะทำให้กล้ามเนื้อเหนื่อยครับ สรุปสุดท้ายนะครับ คนเริ่มต้นนะครับ สามารถเริ่มจากคาร์ดิโอเบาๆ เพื่อสร้างความอึด หรือจะเริ่มเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อก็ได้ครับ ที่สำคัญคือความสม่ำเสมอครับ ถ้าอยากหุ่นดี เน้นเวทเทรนนิ่งบวกคาร์ดิโอเสริมครับ ถ้าอยากสุขภาพดี ทำทั้งคู่สลับกันครับ อย่าลืมครับ การออกกำลังกายที่ดีที่สุด คือการออกกำลังที่เราทำได้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางผมด้วยนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ